ซึ่งวันนี้ จะมีคำพยานนะครับ แล้วก็มีเพลงพิเศษที่จะมาถวายพระเจ้า ร่วมกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เริ่มต้นด้วยเป็นคำพยานก่อนกันแล้วกันนะครับ ขอเชิญคุณมีนครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่มีนด้วยครับ
สวัสดีอีกครั้งนะครับ ตื่นเต้นมากเลย คำพยานที่ผมจะมีวันนี้ก็ ขอสั้นๆนะครับ เริ่มต้นที่จังหวัดระนอง มีผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้มเด็กน้อยอายุประมาณ3 เดือนเป็นเด็กชาย และก็จูง เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งโต มาหน่อยหนึ่ง แต่ก็เดินได้แล้ว แล้วก็เหมือนกับเริ่มจะพูดได้ ผู้หญิงคนนี้ จูงลูกๆและ เด็กคนหนึ่งไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งพอจะมีฐานะหน่อยในจังหวัดระนอง ผู้หญิงคนนี้ได้เข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วบอกกับคนในบ้านหลังนั้นว่า ผัวฉันเพิ่งตาย และฉันไม่มีเงิน ฉันไม่รู้จะไปไหน ฉันมีลูก2 คน ช่วยรับเด็กผู้ชายคนนี้ไปเลี้ยงหน่อยจะได้ไหม ไม่งั้นเขาตายแน่ ขอบคุณพระเจ้าที่บ้านหลังนี้เขารับไว้เด็กคนนั้นคือผมครับ และ คนในบ้านหลังนี้ คนที่รับผมไว้เขาคือหมอกมลเขาเป็น หัวหน้าอาสาสมัครอสม.ประจำจังหวัด เขาเลี้ยงผม ด้วยความอบอุ่น เขาเลี้ยงผมด้วยความรัก ผมรู้สึกได้ ผมจำได้ จนวันหนึ่งเขาเลี้ยงผมจน ผมได้อายุ6 ขวบ แล้วเขาเสียชีวิต ตอนนั้นผม รู้ว่าคนที่เขารักผมที่สุดเขาได้จากไป แล้ว ภายในไม่กี่เดือนหลังจากเหตุการณ์ที่ เขาเสียชีวิต ผมได้ไปอยู่สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า ที่เป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าของอิสลาม ผมก็เลยถูกเลี้ยงดูตั้งแต่ตอนนั้นจนอายุ 18 ก็จะถูก เลี้ยงดูแบบอิสลาม สอนให้เรียน พอผมอายุ 18 ปี ผมก็ต้องออกจากบ้านเด็กกำพร้าเนี่ย เพราะว่าเกินเกณฑ์ละ เรียนจบแล้ว ก็มีชีวิตแบบ ไม่รู้จะไปไหน ตัวคนเดียว ไม่รู้จะทำอะไร ถามตัวเองมีชีวิตไปเพื่ออะไร ไม่มีจุดหมาย ไม่รู้จะไปไหน ทุกๆครั้งที่มี คนเล่าให้ฟังว่า เราจะต้องดูแลพ่อดูแลแม่ แต่ผมไม่มี นึกไม่ออกว่า อ๋ออีกนิดนึงครับ ผมไม่เคยรู้จักเลยความรักคืออะไร ไม่รู้จักครอบครัว ไม่รู้จัก อะไรเลย ลืมไปแล้วด้วยว่า ความรักที่คุณหมอกมลเขามีให้ผมเป็นยังไง จนวันหนึ่งช่วงโควิดครับ ผมได้ไปนอนโรงพยาบาลเพราะติดโควิด ผมไป ที่เชลฟ์หนังสือมีไบเบิลอยู่เล่มหนึ่งผมก็หยิบมาอ่าน ชอบมากเลยครับ แล้วก็เหมือน อยากจะมีเป็นของตัวเอง พอหลังจากออกจากโรงพยาบาล ผมก็เลยหาซื้อหนังสือเล่มเนี้ยครับ แล้วก็พิมพ์ใน Google ว่า ไบเบิลซื้อได้ที่ไหน แล้วมันก็จะมี list ขึ้นมา ว่าคริสตจักรใจสมานซอย6แล้วผมก็โทรไปขอซื้อหนังสือกับทางโบสถ์แล้วโบสถ์บอกว่า ไม่ต้องซื้อ ไม่ขาย น้องมาเอาได้เลย ผมก็เลยมารับ หนังสือแล้วก็ได้เจอพี่ๆของคริสตจักรใจสมานต้อนรับดีมาก หลังจากนั้นผมก็มาโบสถ์อีก 2-3 ครั้งแล้วก็รับเชื่อ หลังจากที่รับเชื่อครับ เหมือนชีวิตได้รู้จักกับคำว่าครอบครัว รู้สึกเหมือนเรา มีครอบครัวจริงๆ มีที่ปรึกษา ผู้ประเสริฐ เรา ได้มีพ่อ แบบจริงๆ เราได้รู้ว่าเราเป็นลูกที่พระองค์ทรงรัก เราเป็นลูกที่พระองค์ทรงจัดเตรียมมาตั้งแต่เราเกิดแล้ว เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไร ผมรู้เลยว่าผมจะต้องทำอะไรหลังจากนี้ ผมจะมีชีวิตไว้เพื่ออะไร ผมจะมีชีวิตเพื่อใคร และชีวิตผมเปลี่ยนแปลง มากๆ ไปในทางที่ดีขึ้นมากๆ พระเจ้าอวยพรและเห็นถึงความ อัศจรรย์ของพระเจ้าจริงๆ และ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ พระองค์ทรงตามหาลูกมาตลอด แล้วพระองค์ ไม่เคยทอดทิ้งผมเลย เรื่องนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนว่า เราไม่มีทางจะโดดเดี่ยวเลยถ้าเรารู้ว่าพระองค์ อยู่กับเราครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้าครับ สำหรับคำพยานดีๆ พระองค์ไม่เคย ให้เราโดดเดี่ยวครับพระองค์ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ในครรภ์มารดาแล้วขอบคุณพระเจ้าครับ ก็เหมือนกันกับ ที่แห่งนี้ครับที่แห่งนี้ที่นี่ปลวกแดงนะครับก็จะมีผู้คนมากมายที่ต่างพื้นที่เข้ามาอยู่รวมๆกัน น้อยมากครับมีไม่ถึง 5% นะครับที่จะเป็นคนพื้นที่ แต่ดีครับที่เรามีพระเจ้าที่ทำให้ ที่เนี่ยคือครอบครัวของเราเราจะอยู่ร่วมกันเราจะมาทานข้าวเราจะมาเจอหน้ากันเราจะมา แลกเปลี่ยนสนทนาสามัคคีธรรมกันนี่คือชีวิตของพระเจ้านี่คือชีวิตของเส้นทางที่พระองค์ได้ทรงหนุนไว้ให้นำไว้ให้กับพวกเรา เป็นพระพรมากครับ ท่านต่อไปครับเราจะมาฟัง เพลงพิเศษเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ ร่วมนมัสการไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอเชิญเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องฟอสครับ ผมเห็นน้องครั้งแรกผมคิดถึงพี่โสเลยอะ โดยเฉพาะ feeling ตอนที่เขากำลังเล่น feeling น้องดีมาก
เพลงที่เธอกำลังได้ยินอยู่ โปรดฟังดู ให้ดี แล้วเมื่อไร ที่พบใครเศร้าใจ อยู่ ฝากเพลงนี้ให้เขาฟัง สักที ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาว่าความรักแท้ในโลกนี้มี ให้เพลงพาใจของเราไปพบกับ หัวใจของเขาสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน จะไกลชิดหรือห่างเพียงไหน ใจเราส่งถึงกัน แค่เริ่มกับใครสักคน หนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้น ไม่ว่าคนไหน คงต้องถึงสักที ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับตัวแทนกับใจของเราที่จะบอกเขาว่าความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมีรักพาใจเขาไปพบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไป แม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ ความรัก ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไร จะส่งต่อไป แม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ ความรัก
เพราะไหมครับพี่น้อง เหมือนอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่ไหม เหมือนนะ ผมเห็น feeling น้องแล้วเห็นแล้วโดยเฉพาะเสียงน้องเป็นของประทานมากๆนะครับ และในช่วงพิเศษครับขอเชิญนะครับ ทีมเขตความรักครับใจสมานซอย6ครับที่จะขึ้นมาโชว์เพลงพิเศษครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ทีมภารกิจด้วยครับ จะมีไมค์ที่จะเป็นไมค์สายใช่ไหมครับ
ทรงเป็น ที่ลี้ภัย เป็นกำลังของเรา ทุกคน เป็นความช่วยเหลือ ที่พร้อมในยามยากลำบาก หากวางใจ พระองค์ พระเจ้าทรงเป็น ความสว่างส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นของสองทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์ พระเจ้าทรงเป็น ที่ ลี้ภัย เป็นกำลังของเรา ทุกคน เป็นความช่วยเหลือ ที่พร้อมในยามยากลำบาก หากวางใจ พระองค์ จะไม่กลัว แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้าสถิตกับเรา เราจะไม่กลัว แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระ เจ้าสถิตกับเรา พระเจ้า สถิตกับเรา
เป็นพระพรมากๆเลยครับผม ขอบคุณครับ และในช่วงเวลาหลังจากนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับที่เรา